หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ ทำให้จิตวิญญาณมีคุณลักษณะ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม มันก็ไม่มีวันสูญสลาย ประสบการณ์ของหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณหน่วยหนึ่งๆทำให้มันเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ และส่งผลกระทบต่อหน่วยย่อยพื้นฐานอื่นๆด้วย หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ มีเอกลักษณ์อื่นๆอันซ่อนเร้นอยู่ด้วย แต่เอกลักษณ์เหล่านั้น ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ตัวตนอาจมีความเป็นเอกเทศในกรอบของโลกแห่งความเป็นจริงส่วนตัวของมัน และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นกัน การเป็นเอกเทศของมัน ไม่เพียงแต่จะให้ผลกำไรต่อตนเองเท่านั้น แต่ยังให้ผลกำไรต่อโครงสร้างรวมทั้งหมดอีกด้วย ภายในหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณเหล่านั้น ประกอบไปด้วยแนวโน้มสำหรับการพัฒนา และองค์ประกอบภายในขอบเขตอันไร้ขีดจำกัดของการเคลื่อนไหว ระเบียบแบบแผนอันมีความหมายอุบัติขึ้นจากแนวโน้มของเหตุการณ์อันมีความหมาย กล่าวโดยย่อได้ว่า หน่วยย่อยพื้นฐานจำเพาะ จะรวมกันขึ้นเป็นองค์ประกอบอันหลากหลายของเหตุการณ์อันมีความหมาย จากนั้นมันจะดึงดูดเหตุการณ์อื่นๆที่มีธรรมชาติคล้ายคลึงกันให้เข้ามารวมกัน ดังนั้นระบบโลกแห่งความเป็นจริงอันหลากหลายจึงเกิดขึ้น เหตุการณ์อันมีความหมายจำเพาะที่เกิดขึ้นในโลก จะทำหน้าที่เป็นทั้งตัวเหนี่ยวนำประสบการณ์ และวิธีการสร้างขอบเขตของประสบการณ์อันมีประสิทธิภาพ ซึ่งพฤติกรรมที่ได้เลือกสรรแล้วจะดำเนินต่อไป หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณผสมผสานกันได้ด้วยแนวโน้ม เพื่อการเลือกสรร และเพื่อก่อให้เกิดเหตุการณ์อันมีความหมาย กลุ่มของหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณจะขับไล่กลุ่มอื่นออกไป เพื่อก่อให้เกิดการตอบสนองภายใน อันปลอดภัย หน่วยย่อยเหล่านั้นก่อตัวขึ้นเป็นระบบอันหลากหลาย มันแปลงสภาวะตนเองเป็นโครงสร้างของโลกแห่งความเป็นจริง เธอทั้งหลายมักจะคิดถึงตัวตนของเธอว่า เป็นเธอเพียงหนึ่งตัวตน ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของจุดเริ่มต้น และจุดจบของวิวัฒนาการ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มีตัวตนที่เป็นเธออีกมากมาย แต่ละตัวตนมีสติรู้เห็นความเป็นตัวตน อันเป็นเอกเทศ เช่นเดียวกันกับเธอ ในขณะเดียวกัน ตัวตนของเธอทุกตัวตน รวมทั้งเธอผู้ที่กำลังอ่านหนังสือของฉันอยู่ในขณะนี้ ต่างก็มีสติที่ระแวดระวังถึงความเป็นเอกลักษณ์อันยิ่งใหญ่กว่าตัวตนของเธอแต่เพียงลำพัง จิตวิญญาณเติมเต็มตนเองด้วยการรู้จักตัวตนของมัน ความรู้แปลงสภาวะจิตวิญญาณ ดังนั้นจิตวิญญาณในภาพรวม จึงล้วนมีความพยายามที่จะเติมเต็มตนเองด้วยการรู้จักตัวตนของมัน ในโลกของเธอทั้งมนุษย์และสัตว์ ต่างก็ทำการทดลองในระดับต่างๆที่แตกต่างกันไปในระดับจิตวิญญาณ ตัวอย่างเช่น สัตว์แต่ละตัวในฝูงสัตว์มีสติรู้เห็นถึงความรู้ที่พวกมันมีร่วมกัน มันมีความรู้เกี่ยวกับภัยอันตรายที่พวกมันจะเผชิญในถิ่นฐานของมัน จิตวิญญาณรวมของสัตว์ทั้งฝูงตระหนักถึงจิตวิญญาณของสัตว์แต่ละตัวและปกป้องมัน มีการให้และการรับเกิดขึ้นเสมอระหว่างจิตวิญญาณของสัตว์แต่ละตัวและจิตวิญญาณของสัตว์ทั้งฝูง ในที่นี้ฉันไม่ได้หมายความว่าสัตว์ตัวหนึ่งๆตกอยู่ในภาวะที่ถูกควบคุม ภาวะเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับมนุษย์ในลักษณะที่แตกต่างไป ในอดีตจิตวิญญาณของมนุษย์ตกอยู่ในภวังค์ด้วยประสบการณ์ส่วนตัว มันทำให้จิตวิญญาณส่วนบุคคลตัดขาดจากจิตวิญญาณของส่วนรวม และการติดต่อสื่อสารระหว่างจิตวิญญาณส่วนรวมกลายเป็นสิ่งที่ลี้ลับ แต่การติดต่อสื่อสารระหว่างจิตวิญญาณส่วนบุคคลกับจิตวิญญาณของส่วนรวม ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่เสมอสำหรับผู้ที่แสวงหา แต่องค์ประกอบของภาวะจิตที่คล้ายคลึงกัน มักไม่เกิดขึ้นในโอกาสเหล่านั้น มนุษย์ในสมัยนั้นพยายามที่จะก่อให้เกิดภาวะรวมกันของจิตวิญญาณในลักษณะอื่นๆ บางรูปแบบเป็นสิ่งที่เธอเข้าใจไม่ได้ และบางรูปแบบก็ปรากฏให้เธอเห็นในระบบโลกของเธอทุกวันนี้ มันเป็นไปได้ที่ตัวตนหลายตัวตนจะมีร่างกายเนื้อหนังหนึ่งร่างร่วมกัน ภาวะดังกล่าวเกี่ยวพันกับการเป็นบุคคล ตัวตน หลายตัวตน ซึ่งยอมให้ร่างกายหนึ่งร่างเติมเต็มความสามารถหลายอย่าง ด้วยธรรมชาติหลายแบบที่มักจะไม่ได้แสดงออก และมันก็มักจะเกี่ยวพันกับอิสรภาพและองค์ประกอบของจิตวิญญาณที่แปลกประหลาดสำหรับระบบโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ จิตวิญญาณเหล่านั้นจึงไม่เลือกมาถือกำเนิดในโลกของเธอ พวกเธอทั้งหลายพัฒนาสติปัญญา อารมณ์ หรือร่างกายของเธอ โดยไม่ใส่ใจถึงความเป็นไปได้อันสูงสุดของร่างกายและจิตใจ โครงสร้างอันจำกัดของการเป็นบุคคล ตัวตนที่เธอระบุว่าเป็นตัวเธอ ไม่มีความสามารถที่จะใช้คุณลักษณะเหล่านั้นได้ทั้งหมด โครงสร้างอันจำกัดของการเป็นบุคคล ตัวตน ผุดขึ้นจากตัวตนภายใน ซึ่งจดจ่อกับสิ่งที่มันสนใจหลายสิ่ง หลายความสามารถ และหลายแรงบันดาลใจ ตัวตนภายในเลือกขอบข่ายที่มันจะจดจ่อ เธอมักจะไม่ค่อยพบบุคคลที่เป็นทั้งนักกีฬาและนักปราชญ์ หรือบุคคลผู้ที่มีอารมณ์อ่อนไหวลุ่มลึก และมีความเข้าใจในจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง บุคคลเหล่านั้นจึงกลายเป็นบุคคลในอุดมคติ โลกทางกายภาพ ระบบอื่นนอกเหนือไปจากโลกของเธอบางระบบ มีตัวตนหลายบุคคล เช่น 3 หรือ 4 บุคคล อุบัติขึ้นจากตัวตนภายใน แต่ละบุคคลใช้ความสามารถและคุณลักษณะของเขาอย่างดีที่สุด พวกเขามีสติสัมปชัญญะที่รู้เห็นการกระทำร่วมกัน แต่จิตวิญญาณรวมในโลกของเธอมีลักษณะแตกต่างไป แต่มันก็สัมพันธ์กับจิตวิญญาณรวมในระบบโลกเหล่านั้น ในระบบโลกอื่นๆ ซึ่งจิตวิญญาณมีวิวัฒนาการดังกล่าวนี้ ร่างกายและจิตใจถูกใช้งานในช่วงชีวิตอย่างงดงาม โดยปราศจากความแคลงใจในการเป็นเอกลักษณ์ เป็นบุคคลเรา เขา บุคคลหนึ่งๆอาจกล่าวว่า ฉันคือนายก เด็กชายขอ นายคอ และนางงอ ร่างกายของเขาแตกต่างกันไป และเขาก็เป็นบุคคลต่างเพศ ต่างวัย ต่างทุกระดับของเอกลักษณ์ เงาของโลกแห่งความเป็นไปได้ดังกล่าว ปรากฏในโลกของเธอเช่นกัน แต่มันปรากฏเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด ส่วนปรากฏการณ์ที่ปรากฏให้เธอเห็นและเข้าใจได้อย่างชัดเจน ก็ปรากฏในโลกอื่นๆด้วยเช่นกัน สาระสำคัญของข้อมูลเหล่านี้อยู่ตรงที่ว่า หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ มีคุณสมบัติที่ไม่แน่นอน คาดการณ์ไม่ได้ และมันก็เติมเต็มความเป็นไปได้อันหลากหลายของจิตวิญญาณ ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับพระเจ้า หรือตัวตนอื่นๆที่เหนือมนุษย์ ล้วนเป็นความคิดที่จำกัดเกี่ยวกับการเป็นบุคคลตัวตนทั้งสิ้น และความคิดเหล่านั้นก็ไร้ประโยชน์ เธอทั้งหลายมองเห็นชีวิตทางกายภาพอันหลากหลาย และแสนวิเศษของสัตว์โลกต่างๆ แมลง นก ปลา และมนุษย์ และมองเห็นการกระทำทั้งหลายของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น โดยปราศจากความหวั่นใจ แต่เธอก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจด้วยว่า ธรรมชาติของจิตวิญญาณมีความหลากหลายยิ่งไปกว่าชนิดของสิ่งมีชีวิตบนผืนโลกที่เธอรู้เห็น เธอจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และคิดถึงโลกแห่งความเป็นจริงภายในที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นอนันต์ เช่นเดียวกันกับจักรวาลภายนอก ความรู้ในความหลากหลายของจิตวิญญาณแต่เพียงอย่างเดียว ก็สามารถพลิกผันจิตวิญญาณของเธอ และทำให้มันผันแปรไปได้หลายขั้น ความคิดเกี่ยวกับวิญญาณเป็นความคิดหัวเก่าที่ไม่สามารถอธิบายถึงการสร้างสรรค์หรือโลกแห่งความเป็นจริงที่มนุษย์มาถือกำเนิดได้ ตามธรรมชาติอันแท้จริงแล้ว เธอทั้งหลายเป็นตัวตนหลายบุคคล เธอมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปหลายชาติภพ หลายสถานที่ หลายเวลา พร้อมกันทั้งหมดเป็นปัจจุบัน เธอมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปเป็นหนึ่งบุคคล แต่หลายที่พร้อมกันหมด แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นการปฏิเสธ การเป็นบุคคลผู้เป็นเอกเทศ แต่โลกแห่งความเป็นจริงภายในของเธอ ก้าวล่วงระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงของแต่ละบุคคล ตัวตน และในขณะเดียวกัน ตัวตนภายในก็เป็นโลกทางจินตภาพที่บุคคล ตัวตนเหล่านี้พัฒนาขึ้น ฉันไม่ต้องการกล่าวถึงการพัฒนาไปสู่ระดับชั้น หรือขั้นต่างๆของจิตวิญญาณ เพราะพัฒนาการของจิตวิญญาณจากมุมมองของเธอ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในการเป็นบุคคล ตัวตนเพียงบุคคลเดียว ตัวตนเดียวอย่างโดดเดี่ยว และการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปตามเส้นทางแห่งกาลเวลาที่เธอรู้จักเพียงเส้นเดียว เธอรู้จักวิญญาณอย่างจำกัด ดอกไม้มีสีแดง สีเหลือง สีม่วง เธอไม่อาจสรุปได้ว่า ดอกไม้สีใดพัฒนาก้าวหน้าไปมากกว่าดอกไม้สีอื่น มันเพียงแต่มีสีแตกต่างกัน ฉันใดก็ฉันนั้น จิตวิญญาณทั้งหลายที่เกิดจากองค์ประกอบอันหลากหลายเป็นอนันต์ของหน่วยย่อยพื้นฐาน มีความแตกต่างหลากหลายเป็นอนันต์ หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณรวมตัวกันในรูปแบบต่างๆ เป็นจิตวิญญาณรวม โดยพื้นฐานแล้วมันไม่ถูกต้องที่จะกล่าวว่า จิตวิญญาณใดก้าวหน้ากว่าจิตวิญญาณอื่น กลีบดอกไม้ไม่ได้พัฒนาก้าวหน้าไปกว่ารากของต้นไม้ มดที่คลานอยู่บนกลีบดอกไม้ อาจแลเห็นว่ากลีบดอกไม้นั้นอยู่เหนือรากและกิ่งก้านของต้นไม้ แต่มดก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่ากลีบของดอกไม้ไม่ได้ดีวิเศษไปกว่ากิ่งก้านหรือรากของต้นไม้ จิตวิญญาณทั้งหลายเบ่งบานอย่างงดงาม เสมือนกลีบดอกไม้ที่บานออกไปทุกทิศทาง ทุกทิศทางที่จิตวิญญาณเบ่งบานออกไป เป็นทิศทางที่ดี ดอกไม้ทั้งหลายรู้ดีว่ามันมีชีวิตอยู่ในกระเปาะ และมันก็ต้องใช้เวลาที่กระเปาะนั้นจะยอมให้กิ่งก้านใบและดอกงอกเงยออกมา ดอกไม้ไม่ได้ดีไปกว่า หรือพัฒนาก้าวหน้าไปกว่ากระเปาะของมัน ดอกไม้คืออีกภาวะหนึ่งของกระเปาะ ในนัยยะนี้หากเธอมองเห็นการพัฒนาที่ดูเสมือนมีระดับชั้นต่อเนื่องกันไป ในระดับหนึ่งๆมีตัวตนที่สมบูรณ์กว่า หรือเติบโตกว่าอุบัติขึ้น เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเหล่านั้นในปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับที่กลีบดอกไม้เป็นส่วนหนึ่งของกระเปาะของมัน เวลาจะมีความหมายก็แต่เพียงเฉพาะในระบบโลกของเธอเท่านั้น การพัฒนาจึงเป็นเพียงมุมมองของเธอที่ขึ้นกับกาลเวลาโดยตรง หากเธอเข้าใจในธรรมชาติของโลกแห่งความเป็นจริงที่ฉันตอกย้ำเสมอว่า อดีต ปัจจุบัน อนาคต มีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปพร้อมกันหมดในปัจจุบัน เธอจะตระหนักได้ว่า การพัฒนาเป็นไปอย่างฉับพลัน โดยปราศจากจุดเริ่มต้น และจุดจบ ทุกบุคคล ตัวตน ทุกหน่วยของจิตวิญญาณ สนับสนุนการพัฒนาร่วมกัน ไม่มีหน่วยใดพัฒนาไปเป็นเอกเทศ การมาของฉันก็ด้วยเหตุผลหลักประการนี้ การพัฒนาจิตวิญญาณของเธอ คือการพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน และความก้าวหน้าของฉัน ก็คือของเธอ จิตวิญญาณของเธอมีความสำคัญต่อฉันอย่างยิ่ง เสมอเหมือนที่จิตวิญญาณของฉันมีความสำคัญต่อเธอ ความคิดของเธอเกี่ยวกับวิญญาณ การเป็นบุคคลตัวตนเดียว สร้างความสำคัญและการแยกแยะที่ทำให้เธอตาบอด และมองไม่เห็นโลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่นๆ ที่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ในตัวตนปัจจุบันของเธอ หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายของเธอ แต่เพียงลำพัง มีสติรู้เห็นเหตุการณ์อันมีความหมายและยิ่งใหญ่ แต่ความคิดจำกัดของเธอทำให้การรู้เห็นเหล่านั้นมืดมัว ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับระบบโลกอื่นๆที่ฉันกล่าวถึง อาจช่วยทำลายกำแพงที่ขวางกั้นความคิด และความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงอันกว้างใหญ่ไพศาลลงได้ จิตวิญญาณมีอยู่ทุกระดับชั้น พร้อมกันหมดเป็นปัจจุบัน จิตวิญญาณที่อยู่ในระดับชั้นที่เธอไม่มีสติรู้เห็น ดูเสมือนจะเป็นจิตวิญญาณที่เธอเรียกว่า มีพัฒนาการไปไกลกว่า สูงกว่า แต่เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเหล่านั้นในปัจจุบัน เธอจะรู้จักจิตวิญญาณเหล่านั้นได้ ก็ต่อเมื่อเธอเริ่มขยายความคิดรวบยอด เกี่ยวกับการเป็นบุคคล ตัวตน และการมีสติรู้เห็นออกไป ในนัยยะแห่งกาลเวลา เธอมีร่างกายหลายร่างที่เกิดขึ้น ดำเนินชีวิตไป และมีประสบการณ์เช่นเดียวกันกับที่เธอมีในโลกนี้ จิตวิญญาณของเธอคาบอยู่ระหว่างชีวิตหลายชีวิตพร้อมกันหมด แม้แต่อะตอมและโมเลกุลภายในร่างกายของเธอร่างนี้ ก็บรรจุรหัสความรู้ของร่างกายตัวตนอื่นๆไว้ด้วยพร้อมกันหมด หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณมีอยู่ภายในมวลสารอันเป็นกายภาพทั้งหลาย และบรรจุด้วยความทรงจำข้ามชาติภพ โดยชีวภาพและจินตภาพแล้ว เธอรู้เห็นการเป็นบุคคลตัวตนมากมายหลายบุคคล ระบบโลกของเธอไม่ได้ครอบคลุมประสบการณ์การเป็นตัวตนหลายบุคคลในหนึ่งชีวิต ในหนึ่งชาติภพอย่างที่ฉันกล่าวมาแล้ว แต่ระบบโลกของเธอใช้เวลา ดังนั้นการเป็นบุคคลตัวตนหนึ่งบุคคลใช้เวลาหนึ่งหนึ่งแต่ความรู้เกี่ยวกับการเป็นตัวตนหลายบุคคลจะช่วยให้เธอตระหนักได้ว่าเธอทั้งหลายมีความสามารถมากมายที่เธอยังไม่ได้นำมาใช้ มันเป็นความสามารถอันซ่อนเร้น แต่ก็เป็นความสามารถที่สำคัญต่อตัวตนรวม และสำคัญต่อเธอในระดับบุคคลเป็นอย่างยิ่งเช่นกัน ชาติภพทั้งหลายเป็นเพียงการแสดงออกถึงชีวิตบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลายที่ขึ้นกับกาลเวลาและประวัติศาสตร์ เวลาทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเวลาข้างหน้าหรือข้างหลัง ล้วนอุบัติขึ้นจากพื้นฐานของความไม่แน่นอนอันคาดการไม่ได้ของจิตวิญญาณ และมีแนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์อันมีความหมายต่อเนื่องกันไป ตัวตนแต่ละตัวตนซึ่งถือกำเนิดขึ้นในกาลเวลาย่อมเกี่ยวพันกับเส้นทางแห่งความเป็นไปได้จากมุมมองที่ผูกพันกับกาลเวลา แต่ถึงกระนั้นแต่ละตัวตนก็มีอยู่พร้อมกันหมด จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกรูปกาย มีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปพร้อมกันหมด ด้วยคำพูดและความคิดที่ขึ้นกับเส้นทางแห่งกาลเวลาเช่นเธอ อาจกล่าวได้ว่า กระเปาะที่จะกลายเป็นดอกไม้ในอนาคต ได้รับข้อมูลจากดอกไม้ในอนาคต ที่มาบอกมันว่า มันจะเบ่งบานออกเป็นดอกไม้ได้อย่างไร ความทรงจำทำงานย้อนเวลา หรือล่วงหน้าไปในกาลเวลาได้ ดอกไม้ส่งข้อมูลย้อนเวลากลับไปบอกกระเปาะ เพื่อให้มันรู้ถึงการพัฒนาอันเป็นไปได้ในอนาคต หากเธอมีอายุ 23 ปี เธอมีความคิดความฝันที่จะมีธุรกิจส่วนตัว ตัวตนของเธอในอนาคต ผู้มีอายุ 40 ปี กำลังดำเนินชีวิตอยู่พร้อมกับเธอเป็นปัจจุบัน ตัวตนในอนาคต จะย้อนเวลากลับมาบอกเธอถึงความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจส่วนตัว แม้เธอจะไม่รู้เห็นตัวตนในอนาคต แต่เธอก็ติดต่อสื่อสารกับตัวตนในอนาคตของเธอในความฝัน หรือรับความรู้ข้อมูลที่เป็นแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจ เธออาจเรียกตัวตนในอนาคตว่าเป็นตัวตนที่ก้าวหน้ากว่าเธอ ผู้มีคำตอบสำหรับคำถามทั้งหลายของเธอ และเป็นผู้ที่เธอเชื่อถือได้ เธออาจมองเห็นพระเจ้าหรือตัวตนเหนือมนุษย์อื่นๆในทิศทางเดียวกัน แม้ว่าเธอทั้งหลายจะมีความคิดและความเข้าใจอันจำกัดเกี่ยวกับการเป็นบุคคลตัวตน แต่เธอทั้งหลายก็มีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะมองเห็นพระเจ้าหรือตัวตนเหนือมนุษย์อื่นๆเป็นบุคคลตัวตน ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการเป็นบุคคลตัวตนที่กว้างและลึกกว่าที่เธอรู้จัก จะนำเธอไปสู่การสัมผัสกับจิตวิญญาณรวมที่เธอทั้งหลายเชื่อมต่อผูกพันเป็นส่วนหนึ่งเป็นต้นกำเนิดของเธอ และเธอก็อุบัติขึ้นจากต้นกำเนิดนี้อยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอ ความคิดจำกัดของเธอเกี่ยวกับการเป็นบุคคลตัวตนทำให้ความมั่งคั่งของภาวะจิตและอารมณ์ถูกทำให้เจือจางลงจนถึงระดับที่เธอจะเข้าใจได้ แต่เธอแต่ละคนก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของบุคคลตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ดี และความรู้ในภาวะดังกล่าวนี้จะทำให้เธอสามารถสัมผัสกับบุคคลตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งเธออาจเข้าใจว่าเป็นพระเจ้าหรือเทพเทวดาได้ ความเป็นพระเจ้าหรือเทพเทวดาอุบัติขึ้นจากหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นใหม่ และพัฒนาอยู่เสมอ และในขณะเดียวกัน ก็เป็นอมตะ โลกแห่งความเป็นจริงของเทพเทวดาหรือพระเจ้า จึงเป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่คาบอยู่ระหว่างหน่วยย่อยพื้นฐานแต่ละหน่วย และคาบอยู่ระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงของทุกหน่วย